สวัสดีครับทุกคนคือเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็รุนแรงนะครับเด็กๆอย่าไปเลียนแบบนะฮะ เดี๋ยวผมขอปูจักรวาลโรงเรียนผมก่อน เนี่ยย้อนไปสมัยผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะฮะ เป็นโรงเรียนดังมากแหละเป็นแบบ โรงเรียนที่ทุกคนก็อยากเข้าอ่ะเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเลย เป็นโรงเรียนที่ม หนึ่งถึงม สามเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยแล้วจะเป็นสหตอนช่วงม สี่ถึงม หก มีทั้งหมดอยู่สิบห้าห้อง ห้องหนึ่งกับห้องสองเนี่ยจะเป็นห้องของเด็ก อี พี ส่วนห้องสาม สี่ ห้าเนี่ยจะเป็นห้องกิฟห้องคิงห้องควีน ตามลำดับนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ห้องหกลงไปเนี่ยจะเป็นห้องธรรมดา ส่วนตัวผมเองเนี่ยอยู่ห้องสองครับ ผมอยู่ห้อง อี พี โดยปกติแล้วเนี่ยพวกห้องธรรมดาคือจะเรียนในห้องแบบ เก่าๆ ผุพังไม้มีแต่พัดลมร้อนๆฝนตกทีน้ำสาดเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นานๆทีแบบจะได้เรียนห้องแอร์แบบวิชาคอมอะไรเงี้ยฮะ แล้วพวกผมเนี่ยเรียนอยู่บนห้องที่สูงที่สุดเลยขอเรียกสั้นๆว่าเป็นจักรวาลของเด็ก อี พี เป็นแบบมีห้องติดแอร์มีห้องนู่นนี่นั่นเป็นห้องส่วนตัวของเด็ก อี พี อะฮะ พวกห้องธรรมดาเนี่ยจะขึ้นมาไม่ได้ค่ะจะโดนอาจารย์ไล่ แล้วคุณนึกออกปะ ว่าไอ้พวกห้องธรรมดาแม่งเกลียดห้อง อี พี ชิบหายเลย บางคนแม่งก็โดนพวกห้องธรรมดาบูลลี่ แกล้งนู่นแกล้งนี่เอากระเป๋าไปซ่อนขู่เหี้ยอะไรแกล้งเอาขี้มูกปลายกระเป๋าเหี้ยแล้วก็ยืนขำเชี่ยเอ้ยไอเด็กเลือกขี้มูกแล้วแม่งก็ยืนขำคิกคักคิกคักสนุกจังเลยสนุกจังเลยฮ่าฮ่าฮ่าไอเหี้ยเอ้ยอ่าประมาณเนี้ยฮะเออมันจะเป็นอย่างนี้ แต่แบบกับรุ่นของผมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นฮะเพราะพวกเพื่อนของผมเนี่ยค่อนข้างเชี่ยครับ ขอแบบใช้คำว่าจังไรเลย น่าจะเป็นแบบรุ่น อี พี ที่บัดซบที่สุดเลย <laughs> แบบ ผมขอข้ามมาช่วงม สี่ เลยนะ เดี๋ยวที่ผ่านมาแปะไว้ก่อน เดี๋ยวมาเล่าไว้ตอนหน้าแล้วกัน ถ้าเรตติ้งมันดีอะเนาะ ก็ต้องเข้าใจผมแล้วนะ คือวันแรกของผมตอนม สี่ ช่วงเรียนปรับพื้นฐานเนี่ย มันจะมีพวกเด็กใหม่แล้วก็พวกผู้หญิงเข้ามาเรียนที่ห้องของผมใช่ไหม วันแรกคือผมเอาเลยฮะ โชว์ความเป็นเจ้าถิ่นหน่อย ผมกับเพื่อน ก็เดินเข้าไปทักเด็กใหม่เลย เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ ไอ้นั่นก็บอกเราชื่อพีชื่อบอสชื่อเฮียอะไรชื่อหาชื่อเหวอะไรอะไรก็ว่าไปกันไป คือเออพวกผมอะเดินถามแม่งทั้งห้องเลย แต่คือแบบยังไม่เข้าไปคุยกับผู้ผู้หญิง ไอ้เฮียก็กูเขินนะไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะครับทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมว่าเป็นไอ้กระจอกนะ คือไอ้เชี่ยพวกมึงนึกออกปะอยู่มาสามปีอะเห็นแต่กระเจียวหันไปทางไหนก็เจอแต่กระเจียวขวาก็กระเจียวขวาซ้ายเฮียอะไรก็เจอแต่กระเจียว ไอ้ห่าบางคนแบบเห็นกระเจียวเป็นตุ๊ดไปละคือแบบเห็นกระเจียวจนเป็นตุ๊ดไปเลยอะ เหี้ยอยู่แต่กับผู้ชายจนชินแล้วอะแล้ว วันหนึ่งอยู่ๆก็มีผู้หญิงเข้ามาเรียนห้องเดียวกับเราอะไอ้เหี้ยทำตัวไม่ถูกนะ <laughs> เออนั่นแหละคือกูกำลังแก้ตัวอยู่กูแถแหละไอ้สัตว์ <laughs> โอเคโอเคกลับมาที่ไอพีก่อน ประโยคที่ผมพูดกับมันครั้งแรกเลยหลังจากที่ถามชื่อคือ โดดปะเดี๋ยวกูพาโดด <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ มึงต้องเป็นคนยังไงวะไอ้โคตรเด็กเหี้ยเลยกูเนี่ย แล้วคือสิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยคือนึกว่ามันเป็นแบบจะติ่มๆเป็นเด็กเรียนไง แบบไม่เอาไม่เอาแบบไม่เอาเลยแบบไม่เอาไม่เอาเราจะเรียนหนังสือโดดอะไรเดี๋ยวเราฟ้องครูเลยนะ คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเสร็จพวกผมแหละไอสัตว์โดนแน่พวกมึงเนี่ยโดนแน่มึงเนี่ย แต่แบบคือมันตอบมาคำหนึ่งเลย ไปดิ คำเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ยผมสัมผัสถึงความจังไรของไอ้เหี้ยนี้ได้เลยกูก็แบบอ๋อไอสัตว์มึงนี่พวกเดียวกับกูนี่หว่าได้เพื่อนใหม่เลยสนิทตั้งแต่วันแรกเลยฮะไอพีเนี่ย มาถึงไอ้บอสตอนแรกสุดเลย first impression เลยนะตัวใหญ่ๆอ้วนๆหน้าโหดชิบหายไว้เคราเสียงเข้มๆ ถือกีตาร์นั่งอยู่หลังห้องไอ้เชี่ยกูนึกว่านักเลงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยผมไม่กล้าเข้าไปทักตอนแรก คือเสียงมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ว่าไงเพื่อน ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน เหี้ยเสียงมันแบบทุ้มๆเลยประมาณเนี้ยฮะเนี่ยผมทำเข้มได้แค่นี้แหละจริงๆมันเข้มกว่านี้เยอะ คือแบบเวลาพูดทีไอ้เหี้ยเหมือนใส่เบสไว้ในลำคอไอ้เหี้ยเสียงทุ้มๆเข้มๆน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงผมบอกเลย แล้ว ไอพีก็เข้ามานี่เพื่อนเราบ้านใกล้กันอ่ากูก็แบบเออไอ้เหี้ยเอ้ยคุยง่ายละกูก็แบบเออสบายใจละกูก็เข้าไปคุยถามชื่อถามเชี่ยอะไรตาม step ผมอะ แล้วพอพวกผมสนิทใช่ปะไอ้บอสเนี่ยกลายเป็นตัวฮาตัวโดนตัวปั่นเหี้ยเป็นทุกอย่างเลยเหี้ยพวกผมก็ชอบแกล้งมันนี่โคตรสนุกไอ้บอสคือไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโคตรกลัวแมงสาบ กูแบบชิบหายอะมีวันหนึ่งคือพวกผมเหลือบไปเห็นแบบซากแมงสาบตรงบันไดอะแบบแห้งๆเลยไอ้เหี้ยแมงสาบตายไม่รู้กี่กี่ชาติแล้วอะ เหมือนบรรยากาศเป็นใจแบบให้แกล้งแม่งอะพวกกูก็หยิบซากแมงสาบมาใส่ถุงพลาสติกแบบใส่ๆเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกง พอถึงช่วงพักเที่ยงใช่ปะไอ้บอสมันหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นอยู่กับเพื่อนแล้วก็ผม ก็ร้องเพลงเล่นอะไรไปวัยรุ่นอะเนาะเข้าใจป่ะฮะ <laughs> ก็ตามนั้นนะเพื่อนอีกคนก็ที่เก็บแมงสาบไว้อะสบตากับผมปุ๊บแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยเหมือนมี telepathy อะไอสัตว์ <laughs> แบบ กูเข้าใจพวกมึงได้โดยทันที <laughs> ไอ ผมอยู่ข้างหลังมันก็ส่งซิกเอาเลยเอาเลยเหี้ย เพื่อนผมโยนไอถุงที่เก็บซากแมงสาบไว้ใส่เชี่ยบอสด้วยไอเชี่ยบอสตกใจเหี้ยคนธรรมดาตกใจร้องไงมันร้องโอ้ยโอ้ยไอเชี่ยนี่ตกใจร้องใหญ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเสียงมันไม่เป็นอย่างนี้มันจะร้อง ยอยยอยยอย <laughs> ประมาณนี้ฮะแล้วคือในมือแม่งถือกีตาร์อยู่แม่งจะหยิบกีตาร์จะมาฟาดไอ้ถุงที่มีแมงสาบอะไอ้เหี้ยพวกกูก็ขำไอ้สัตว์คิกคักสนุกชิบหายสนุกจังโว้ยเหี้ย คือไอ้เหี้ยบอสหน้าเสียไปละแล้วพูดมาคำหนึ่ง ไอ้สัตว์ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแกล้งกันนะฮะน่ารักน่ารักน่ารักปะวะแกล้งกันน่ารักน่ารักปะวะผมไม่รู้ว่ะ <laughs> คุณผู้ชมว่าไงฮะ ก็พอเวลาผ่านไปมามาได้สักพักหนึ่งพวกผมสนิทกันกลมเกลียวเลยรักกันมากไปไหนไปด้วยกันไอ้เหี้ยไปเยี่ยวยังไปกันทั้งกลุ่มเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเรียนอยู่ก็ชวนกันไปเยี่ยวแม่งทั้งกลุ่มเลย คือแต่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ไปเยี่ยวกันทุกคนหรอกครับมันเดินเล่นบ้างไปนู่นบ้างไอ้เหี้ยไปหาอะไรแดกเดินเหี้ยชมนกชมไม้เหี้ยอะไรก็เหี้ยคือคนเข้าใจป่ะฮะไม่อยากเรียนอ่ะ <laughs> คือแต่เวลากลับห้องเรียนเนี่ยจะกลับพร้อมกันเดี๋ยวอาจารย์สงสัยไงจับได้เหี้ยว่าไม่ไม่ได้ไปเยี่ยวไอ้เหี้ยจับได้ว่าพวกกูโดด คือทำอย่างเงี้ยจนอาจารย์เหมือนแม่งเอือมอะ ตั้งกฎห้องใหม่เลยเวลาขออนุญาตไปเยี่ยวให้ไปได้แค่สามคนแต่แบบพวกผมแม่งหัวหมอไงอีกสามคนขอไปห้องน้ำอีกกลุ่มนึงก็ขอไปห้องพยาบาลขอไปนู่นอ้างไปเรื่อยอะสุดท้ายแบบจารย์เหมือนแม่งทนไม่ไหวอะตัดหางปล่อยวัดแบบกูไม่สนใจพวกมึงแล้วไอ้เหี้ยคุยพวกเด็กเป็ด <laughs> อะไรประมาณเนี้ยฮะ ด้วยความที่พวกผมเนี่ยเป็นแบบนี้ฮะก็ไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยก็ตามภาษาวัยรุ่นอะไอ้เหี้ยขี้เกียจเรียนอะ ก็เดินตามโรงเรียนนั่นแหละอยู่ในโรงเรียนน่ะก็ไปสนิทกับพวกห้องธรรมดาไปปรับความเข้าใจกันใหม่มันเป็นอย่างงู้นงี้อะไรก็ว่าไปกูเรียนอย่างนี้นะกูอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไร แต่ความพีคเลยเพื่อนจากห้องธรรมดาพูดกับพวกผมว่า เฮ้ยพวกมึงลองล้อชื่อพ่อไอ้เชี่ยนี่ดิ อ้าวไอสัตว์เอาแล้วไง ความมันบังเกิดพวกกูก็เอาเลย สมมุตินะฮะสมมติสมมตินะสมมติว่าพ่อมันชื่อวุฒิ อย่าไปทำตามนะฮะพวกกูก็ไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้วุฒิไอ้ควายวุฒิโง่โง่เหี้ยวุฒิวุฒิวุฒิเชี่ย ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เชี่ยนั่นอย่างซวยเลยรู้จักก็ไม่รู้จักหน้าก็ไม่เคยเห็น ยังมาโดนล้อชื่อพ่ออีกไอ้เหี้ย เหี้ยน่าสงสารนะฮะแต่เหมือนมันแบบเป็นคนไม่ค่อยเต็มอะแม่งชาร์จเว้ยวิ่งชาร์จผมอย่างเร็วเลยตุบตับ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 ไอสัตว์วงแตกเว้ย วิ่งหนีกระจัดกระจายเลยผมผมก็วิ่งไอ้เหี้ยแล้วคือความซวยอะ มันมาตกอยู่กับผมเว้ยผมวิ่งไปแล้วผมเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ย <laughs> แม่งมาขึ้นคล่อมตัวผมอะแล้วกำหมัดอะกำหมัดแล้วแน่นเลยเหี้ยง้างแล้วจะซัดหน้าผมแล้วอะแต่คือยังดีไงไอ้พวกห้องธรรมดามาดึงไว้ไอ้เหี้ยเหมือนมันแบบแกล้งพวกกูอะเหมือนรู้อะ <laughs> ไอ้สัตว์ พวกห้องธรรมดาบอกใจเย็นเว้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยกูก็งงๆไอ้สัตว์ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เสื้อนักเรียนกูก็เลอะคราบดินเลอะน้ำเปียกเหี้ยอะไรลื่นคราบเขียวๆอะไอ้เหี้ยเป็นมอสมั้งอยู่บนกระเบื้องอะ คืออับอายอะวันนั้นอะ กูเดินกลับบ้านเลยไอ้เหี้ยไม่พูดไม่จากับใครเลยเงียบเลยติ่มเลยอะ เหี้ยคือแล้วแบบมารู้ทีหลังอะไอ้เชี่ยนี่เคยโดนล้อชื่อพ่อเว้ยแล้วแม่งเอามีดคัตเตอร์มาวิ่งไล่ฟันเพื่อน เหี้ยโหดชิบหายแต่ด้วยความที่พวกกูอะโดนแบบนั้นอะเข้าใจปะเหมือนพวกกูแบบชอบอะไอ้เหี้ยสนุกอะเหมือนพวกกูโรคจิตอะไอ้เหี้ยชอบโดนวิ่งไล่สนุกเชี่ยอะไรไม่รู้ เวลาเจอหน้ามันก็ตะโกนวุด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 คือแบบเจอหน้าไม่ได้เลยอะ ถ้าเจอหน้ามันเพื่อนกูก็จะสะกิดกันละไอ้เหี้ยเตรียมตัวหนึ่งสองสามวุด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 ไอ้ควายควายวุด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 ตะโกนไอ้เหี้ยแล้วก็วิ่งหนีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายชิบหาย <laughs> คือเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ คือถ้าชอบกันอีกเดี๋ยว ผมจะมาเล่าให้ฟังอีก part หน้าแล้วกัน ความจังไรคือ กลุ่มผมมีอีกเยอะมากไอ้เหี้ยเล่าวันนี้ก็ไม่หมด